มีความคืบหน้าค่ะแม้ว่าก่อนหน้านี้ทางวัดป่าหลวงตามหาบัวจะพยายามขัดขวางแล้วก็ขอผ่อนปรนจากกรมอุทยานแห่งชาติเพื่อเลี้ยงเสือโคร่งที่ทางวัดเลี้ยงมานานแต่เนื่องจากทางกฎหมายนั้นไม่อนุญาตให้มีผู้ใดครอบครองเสือโคร่งซึ่งถือว่าเป็นสัตว์สงวนนะคะวันนี้จึงถือเป็นครั้งที่สามที่ทางเจ้าหน้าที่กรมอุทยานจะเข้าไปขนย้ายเสือที่เหลืออยู่ภายในวัดค่ะ
ครับ ทางด้านของรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับก็เตรียมที่จะนำมาตรการทางกฎหมายมาใช้นะครับหากว่าวัดไม่ให้ความร่วมมือครับ มีความคืบหน้านะครับว่านายอดิศรนุชดำรงรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชระบุถึงการขอเข้าขนย้ายเสือโคร่งหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดตัวนะครับภายในวัดป่าหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีในวันนี้ว่าหากทางวัดไม่ยินยอมก็จะขออำนาจศาลเข้าขนย้ายและหากพบว่ามีการนำกลุ่มมวลชนออกมาเคลื่อนไหวขัดขวางการขนย้ายเสืออย่างครั้งที่ผ่านมานะครับก็จะนำมาตรการทางกฎหมายมาบังคับใช้เพราะถือว่าขัดขวางการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่และเจตนาที่จะครอบครองสัตว์ป่าคุ้มครองไว้โดยไม่ได้รับอนุญาตจากอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชอันเป็นการฝ่าฝืนพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา สิบเก้า มีโทษตามมาตรา สี่สิบเจ็ด ต้องระวังโทษจำคุกสูงสุดไม่เกิน สี่ ปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับแต่หากว่าไม่มีการขัดขวางจากทางวัดหรือว่ากลุ่มมวลชนใดๆก็คาดว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถขนย้ายเสือได้ประมาณ ยี่สิบ ตัวต่อวันใช้เวลาทั้งหมดประมาณ หนึ่ง สัปดาห์เพื่อขนย้ายเสือทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตัวที่อยู่ภายในวัดได้ทั้งหมดครับ